การฝึกจิตใจให้สงบเนี่ย มีเคล็ดวิธีทำง่ายๆนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องการฝึกจิตใจให้สงบเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่คนเมืองยุคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็พูดกันตรงๆว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำจิตใจให้สงบนะครับเพราะว่าในชีวิตคนเราเนี่ยเจอกับเรื่องราว ต่างๆมากมายนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องร้ายๆซะเยอะนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยจะมาแบ่งปันประสบการณ์รวมถึงแชร์ ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำจิตใจให้สงบนะครับ อย่างแรกเนี่ยการทำจิตใจให้สงบเนี่ยก็ข้อที่หนึ่งเนี่ยวิธีแรกเลยก็คือการสวดมนต์นะครับการสวดมนต์เนี่ยเป็นวิธีการที่ทำจิตใจให้สงบได้ ง่ายและเร็วมากๆนะครับซึ่งบทสวดมนต์เนี่ยอันนี้พูดกันตรงๆแล้วแต่จริตเลยนะครับใครจะสวด บทไหนแล้วแต่คุณนะครับใครถนัดสวดอิติปิโสใครถนัดสวดพระปริตรหรือใครถนัดสวดบูชาดาวนพเคราะห์เทพองค์เทพต่างๆอันนี้แล้วแต่เลยนะครับคือ จริงๆคาถาดีๆเนี่ยบทสวดมนต์ดีๆเนี่ยมีมากมายนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยการสวดมนต์เนี่ยคือทำได้ทุกศาสนานะครับก็สำหรับคนศาสนาอื่นเนี่ยก็สวดในภาษาของท่านได้นะครับซึ่ง การทำจิตใจให้สงบวิธีแรกเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นการเหมือนกับว่า ทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้ออกเสียงแล้วก็ได้ฝึกการพูดไปด้วยนะครับ เพราะการสวดมนต์เนี่ย บางครั้งเนี่ยมีอักขระหลายตัวอักขระควบกล้ำมั่งอักขระรอเรือรอลิงอะไรแบบนี้ก็การสวดมนต์เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับในการทำจิตใจให้สงบโดยที่ไม่ต้องหลับตานะครับก็คือค่อยๆท่องนะครับถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็สวดเยอะหน่อยนะครับถ้าใครเวลาน้อยเนี่ยก็สวดน้อยหน่อยก็ได้นะครับเอาคาถาที่เราชอบหรือที่เราถนัดที่เราสบายใจนะครับส่วนวิธีการที่สองเนี่ยคือการนั่งสมาธินะครับซึ่งสำหรับคนที่นั่งสมาธิเนี่ยคือใครที่เคยเรียนโรงเรียนพุทธมาเนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะสอนว่าให้นั่งกำหนดพุทโธพุทโธนะครับก็ได้เหมือนกันถ้าใครกำหนดวิธีนั้นแล้วสงบก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าใครกำหนดแล้วยังรู้สึกไม่สงบเนี่ยให้ใช้วิธีดูลมหายใจครับอ่ะยังไม่ต้องกำหนดอะไรเลยนะยังไม่ต้องกำหนดปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะครับคือเราแค่ดูลมหายใจเราก่อนว่า กำลังเข้า หรือกำลังออกกำลังเข้ากำลังออกแค่นั้นนะครับอาจจะยังไม่ต้องกำหนดจิตยังไม่ต้องภาวนายังไม่ต้องมีการบริกรรมใดๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอันนี้จากประสบการณ์หลายๆคนที่มาแชร์กันนะครับก็คือบางคนเหมือนกับว่า บริกรรมเนี่ยไม่ค่อยสงบแต่พอดูเฉยๆเนี่ยแค่ดูร่างกายเราเนี่ยว่ากำลังกำหนดหายใจเข้าหรือหายใจออกเนี่ยรู้สึกสงบกว่าก็ใช้วิธีนี้นะครับคือดูว่าตอนนี้ลมหายใจของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับกำลังเข้าหรือกำลังออกนะครับหรือบางทีเนี่ยบางคนไม่ถนัดดูลมหายใจเนี่ยดูความคิดครับไม่ต้องไปบังคับมันนะดูเลยว่ามันคิดอะไรมันกำลังนึกถึงเรื่องอะไรอยู่มันกำลังอยากจะไปที่ไหนต่อนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่ฝืนเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหยุดคิดแล้วมันจะถึงจุดที่ เรียกว่าสงบเองนะครับแต่ถ้าเราไปฝืนมันเราพยายามดิ้นพยายามให้มันสงบเนี่ยบอกตรงๆว่ายากมากนะครับอันนี้ยากมากที่จะสงบดังนั้นเนี่ยก็ถ้ามันคิดเยอะเราเป็นคนที่มีความคิดเยอะมีความเครียดสูงเนี่ยก็ดูความคิดครับคือเหมือนปกติเนี่ยเราจะคิดไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้พิจารณาความคิดหรือว่าไปดูว่ามันคิดอะไรแต่ว่าพอเรานั่งหลับตาเนี่ยให้เราดูว่าตอนเนี้ยเรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลัง นึกถึงเรื่องอะไรหรือกำลังเครียดเรื่องอะไรกำลังกลัวเรื่องอะไรนะครับก็ดูมันไปนะครับคือถ้าเราดูมันไม่ฝืนมันเนี่ย ดูไปเรื่อยๆเนี่ยนั่งหลับตาแล้วก็ดูความคิดของเราว่าเอ้ยตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักเนี่ย มันจะค่อยๆคลายตัวนะครับในขณะที่ถ้าเรามัวแต่คิดแบบไม่มีสติเนี่ยมันก็เครียดมันก็นึกเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยคือสติเนี่ยสำคัญมากก็มาดูว่าเฮ้ยมันคิดอะไรหรือมาทำอะไรนะครับก็วิธีนี้เป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะครับก็ลองปฏิบัติดูนะครับเชื่อว่าไม่ยากเกินไป หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่ง ค่อนข้างง่ายแล้วก็สมัยนี้ทุกคนน่าจะทำได้นั่นก็คือเปิดบทสวดมนต์เปิด ธรรมะหรือเปิดอะไรเนี่ยฟังไปด้วยระหว่างปฏิบัติจิตนะครับซึ่งคุณจะฝึกกรรมฐานด้วยวิธีการไหนเนี่ยก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าระหว่างที่เราปฏิบัติฝึกจิตสมาธิเราเนี่ยก็ให้เปิดธรรมะเนี่ยฟังไปด้วยนะครับอันนี้ผมรับรองเลยว่าช่วยได้เยอะนะครับช่วยให้สงบได้ค่อนข้างเร็วช่วยให้จิตใจเนี่ยมันลดอาการฟุ้งซ่านได้เยอะมากๆนะครับจากปกติเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเราเสพสื่อเสพดราม่าเสพเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเครียดๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งพอเราลองมาฟังธรรมะแล้วก็ นั่งสงบจิตดูปรากฏว่าโอ้โหความสงบมันเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากนะครับความสงบเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นทำให้เราเนี่ยคิดแล้วก็ไต่ตองเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้นนะครับมันทำให้เรารู้จักการปล่อยวางมันทำให้เรารู้จักการ ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดนะครับซึ่งการปล่อยวางเนี่ยเป็นเรื่องที่ สำคัญนะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยแต่ปล่อยวางเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า มันคือการไม่ทำอะไรไม่ใช่นะครับคือถ้าเรามีงานมีภาระเช่นวันนี้มีงานต้องทำสามอย่างเนี่ยเราต้องทำทั้งสามอย่างให้ดีที่สุดนะครับคือเอาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้หรือว่าถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นถ้ามันถึงที่สุดแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องปล่อยไปนะครับซึ่งการปล่อยวางเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ใจสงบแต่ว่าเราต้องทำงานของเราให้ดีและเต็มความสามารถก่อนนะครับซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ จะทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบเพราะคนยุคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเป็นนะครับคือคาดหวังว่าเฮ้ย งานฉันต้องดีวิวต้องเยอะของต้องขายได้เยอะๆอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ทุกคนเนี่ยเป็นหมดคาดหวังมากเกินไปนะครับพอเราทำไม่ได้ถึงเป้าหมายเนี่ยมันก็เกิดความเครียดเกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจนะครับพอเครียดสะสมมากๆมันก็เกิดเป็นโรคนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องปล่อยวางบ้างนะครับคือทำให้ดีที่สุดตอนทำเนี่ยใส่เต็มจัดเต็มใส่ไม่ยั้งไปเลยนะครับแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยก็แล้วแต่นะครับให้ผลลัพธ์เป็นตัวกำหนดให้ฝีมือเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยลดความเครียดได้นะครับก็คือเหมือนเอาพลังที่เครียดเนี่ยไปลงตอนทำงานให้เต็มร้อยไปเลยนะครับแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ก็ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงมันก็อยู่ที่ฝีมือเราแล้วนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยวางนะครับคือปล่อยวางเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันคือการไม่ทำอะไรไม่ใช่นะครับอันนั้นคืออยู่เฉยๆเขาเรียกว่าอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับดังนั้นเนี่ยการปล่อยวางก็คือการทำหน้าที่ของเราในแต่ละวันเนี่ยให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงให้ฝีมือเราเป็นผู้กำหนดนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนสมัยนี้เนี่ยโอ้โหเครียดเยอะมากเลยนะครับดังนั้นการปล่อยวางก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้จิตใจเราสงบจิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็มีความสุขนั่นเอง นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ